สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ มิสเตอร์ บี อาร์ หรือว่าหนุ่มแบริสนะครับ วันนี้เราจะมา ทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับแท่งเทียน นะครับ แต่ความเข้าใจในแท่งเทียนครั้งนี้นะครับ จะใช้ประโยชน์ควบคู่กับแนวรับแนวต้านนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ใน ระบบเทรดแบบกลับตัว หรืออยู่ในระบบเทรดแบบ Breakout นะครับเผื่อเอาไปใช้ได้นะครับ โดยรวมเนี่ยนะครับการอ่านแรงแท่งเทียนเนี่ย นะครับ เราก็จะมีแรงนะครับแท่งซื้อกับแรงแท่งขาย ส่วนตัวที่เป็นแท่งยาวๆยาวๆนี้นะครับ แท่งยาวๆนี้นะครับคือ body นะครับ ส่วนแท่งที่อยู่ข้างในคือไส้นะครับ หรือว่า wick นะครับ ก็จะมีอยู่สองสีนะครับ แต่ว่าพวกนี้จริงๆมันก็จะปรับแต่งสีได้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้นิยมใช้เป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับ ก็จะบ่งบอกว่าโอเค อันนี้คือราคานะครับสูงสุดนะครับ อันนี้คือราคาเปิดนะครับ เวลาที่แท่งเทียนขาขึ้นนะครับ หรือแท่งเทียนแรงซื้อเนี่ยเปิดมานะครับ ราคาจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ขยับขึ้นขยับลงนะครับ ก็จะเป็นไส้ สมมุติว่าขยับลงไปนะครับ ต่ำสุดนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็สมมุติว่า time frame เอช หนึ่ง ละกันนะครับ แล้วครบชั่วโมง ราคาดันมาปิดตรงนี้ นะครับ รูปร่างที่จะออก รูปร่างที่จะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนแท่งถัดไปครับ ถ้าเป็นราคาเปิดนะครับ เป็นฝั่งของแรงแรงขายนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ราคาเปิดมานะครับ วิ่งลงไปนะครับ แล้ววิ่งขึ้นมานะครับ แล้ว time frame เอช หนึ่ง ใกล้จะจบชั่วโมงละนะครับ แล้วปิดต่ำกว่าราคาเปิดนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดู นะครับ ก็จะเอามานะครับ รู้ว่าเออแท่งไหนมันหมายความว่าอะไรนะครับทำไมจำเป็นต้องรู้นะครับ อันนี้คือ อ่าโดยรวมนะครับ แต่พอมานะครับ ลงละเอียดลึกขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะจำเป็นที่ต้องรู้อีกอย่างคือเป็นพวกแรงนะครับ แรงของ เขาเรียกว่าแรงของแท่งเทียนนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้เพื่อเกิดประโยชน์นะครับ ในลักษณะของคนที่จะเล่นแบบ Breakout เทรดแบบ Breakout หรือว่าจะเทรดแบบกลับตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องต้องรู้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราวัดระดับนะครับจากแรงนะ อันเนี้ยผมจะเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับ ว่าสมมุติว่าตรงนี้คือแนวต้าน นะครับ แล้วเวลาที่แท่งนะครับ เราจะพูดถึงฝั่งของขาซื้อก่อนนะ ฝั่งของขา buy นะครับ แล้วทีเนี้ยราคาเมื่อเข้าไป ใกล้เคียงกับ แนวต้าน แต่ลักษณะของการที่เกิดแท่งมานะครับ กลายเป็นว่าเกิดแท่งแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดแท่งแบบนี้เนี่ยมาติดที่แนวต้านนะครับ มีสิทธิ์นะครับที่จะเบรกได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแรงที่ซื้อที่มากที่สุดนะครับ ส่วนไล่ระดับลงไปนะครับ ก็จะซื้อน้อยลงซื้อน้อยลงจนถึงซื้อน้อยมาก นะครับ ฉะนั้นเนี่ยบางคนนะครับอาจจะเคยได้ยินมาว่า พี เอ แรงแท่งเทียน แต่อาจจะไม่เข้าใจว่าเออแล้วมันใช้แบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในเมื่อที่ สมมุติว่าเราเล่นเราจะเทรดแบบ Breakout นะครับ สิ่งที่ จะเข้าไปใกล้กับแนวต้านแล้วเราจะตัดสินใจได้ดีขึ้นก็คือแท่งเทียนทวนเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเทรดแบบกลับตัว แท่งเทียนที่เกิดขึ้นนะครับ ควรจะเป็นลักษณะแบบนี้ไส้ยาวๆเนื้อน้อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราเทรดแบบกลับตัวเกิดสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาหรือ พี เอ แบบนี้ขึ้นมานะครับ Price Action ก็อาจจะรออีกแท่งหนึ่งนะครับ ที่เฉลยแล้วเราถึงจะหาโอกาสในการเทรดแบบกลับตัว นะครับ อันนี้ฝั่งของขาซื้อนะ ส่วนฝั่งของขา sell นะครับ ลักษณะก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือแรงขายมาก แรงขายน้อยนะครับ ก็จะย่อระดับลงไป ถ้าเกิดมีแรงเทขายมานะครับ แล้วติดกับแนวรับ หรือแม้กระทั่ง demand supply zone ก็ตามนะครับ ถ้ารูปร่างมันมาแบบนี้เนี่ย โอกาสของการเบรกจะสูง นะครับ ถ้ามาแบบนี้ก็ยังคง มีโอกาสที่จะเบรกอยู่เช่นกัน แต่ถ้าเริ่มน้อยลงน้อยลงจนเกิด doji อะไรเงี้ย ก็เริ่มจะนะครับ เริ่มจะอาจจะพักราคาหรือกลับตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วแท่งเทียนสีเขียวนะครับ มีการเบรกขึ้นมาได้เนี่ย แสดงว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวสูงขึ้น ฉะนั้นประโยชน์ของการดู price action นะครับ พี เอ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูในท้ายๆคลิปนะครับ อ่า อันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจละนะครับ ระหว่างเรื่องหนึ่งก็คือนะครับ เรื่องของ การอ่านค่านะครับ ไหนราคาเปิดราคาปิดนะครับ ไหนสูงสุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็ ลักษณะแบบที่สองนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของรูปร่างนะครับ ของแท่งเทียนที่ส่งผลนะครับ ถึงเรื่องของแรงมากแรงน้อย นะครับ ก็เลยจะเกิดการนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการกัดการตัดสินใจเทรดแบบ Breakout หรือว่า Reversal Pattern อ่าหรือว่าเล่นเทรดแบบกลับตัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อหาที่สองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่เทรดแบบ กลับตัว เอ้ย พูดผิดนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการเทรดแบบ Breakout นะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นนะครับ อย่างทางซ้ายมือ นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยก็คือ ถ้าจะ Breakout เราจำเป็นที่จะต้อง เห็นว่าเออโอเค แท่งที่มันเบรกไปเนี่ย แท่งที่มันขึ้นไป test กับแนวต้านเนี่ยนะครับ มีลักษณะของเนื้อใหญ่นะครับ เนื้อใหญ่ยาวนะครับ ไส้เล็กนิดเดียวนะครับ แต่ อ่าเน้น volume ของแท่งเทียนนะครับ ถ้าเกิดไปแบบนี้เนี่ย แล้วเราจะเทรดแบบ Breakout นะครับ แท่งถัดไปถ้าจะให้ดีเหมือนที่เรามีคลิปนะครับ ที่พูดไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เรื่องของการ Breakout นั่นแหละนะครับ เรื่องลักษณะของการ Breakout กับ False Break นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นแท่งของการ Breakout ใหญ่ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแท่ง throwback ลงมานะครับ แล้วสีเขียวขึ้นไปใหม่ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสการเข้าซื้ออาจจะซื้อได้ตั้งแต่ตรง การสัมผัสตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครจะรออีกทีนึงก็อาจจะเข้าจังหวะนี้ก็ได้ นะครับ อาจจะเข้าจังหวะ retest แล้วก็เข้านะครับ เอส แอล นะครับ เราก็จะตั้งอยู่ประมาณใต้ low นะครับ ส่วน ที พี ที่ผมบอกก็คือเราก็จะต้องไปมอง high ซ้ายมือว่าตรงไหนนะครับ หรือไปดูตรง supply zone ตรงไหนที่ อาจจะไปขึ้นขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดออกนะครับ แต่นี้ก็จะเป็นจุดตัดขาดทุนเวลาที่อาจจะอาจจะไม่ไม่ได้ไปตามที่คาดการไว้นะครับ อันนี้ในฝั่งของขาขึ้น นะครับ ส่วนในฝั่งของขาลงนะครับ ในฝั่งของขาลงเนี่ยนะครับ เหมือนกันเลย คือเราจะมองว่าแท่งเทียนแท่งใหญ่นะครับ ลงมา retest แนวรับก่อนนะครับ หรือ demand zone ก็ตาม ถ้ามันมีแต่เนื้อใหญ่ๆ ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ไส้เล็กๆเนี่ย มา test นะครับ มีโอกาสนะครับที่อาจจะหลุดนะครับ และแท่งนี้นะครับเบรกไปอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแบบนี้ breakout สามารถที่จะเข้า order sell ได้นะครับ ฉะนั้น นะครับหลายๆคนอาจจะรอจังหวะนะครับ pull back ขึ้นไป test แล้ว sell นะครับ หรือบางคนอาจจะรออีกก็คือ รอมีการนะครับ pull back นะครับ แล้ว เบรกอีกครั้งหนึ่งถึงจะตัดสินใจเข้า order sell ตรงนี้ แบบนี้ก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยก็จะตั้ง เอส แอล นะครับ ประมาณ high นะครับที่ที่เรามองว่าเออเนี่ยมันมันอยู่บนเหนือ แนวรับนะครับ ก็คือจากแนวรับนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวต้านได้ ฉะนั้นราคาอาจจะขึ้นไปสัมผัส นะครับ แล้วลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ฉะนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเขา นะครับเขาเขาไม่ลงเขาเบรกแล้วเขากลับอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเกิด ลักษณะแบบ false break แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ใน time frame ใหญ่ก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับแรงแท่งเทียนว่า เอ้ย แบบไหนที่จะเพิ่มโอกาสนะครับในการ breakout และแบบไหนที่จะเพิ่มโอกาสในการกลับตัว นะครับ ตรงนี้ก็เป็น false break เนาะ false break false break แบบที่ผมบอกก็คือนะครับ เนี่ยแท่งมันมาแบบนี้ นะครับ แท่งมันมาแบบแรงซื้อน้อยมากนะครับ แล้วก็ไปแต่ไส้แล้วกลับลงมา แล้วเกิดแท่งเทียน เนี่ยครับแรงขายมากเทลงมาแสดงว่าโมเมนตัมเริ่มเปลี่ยนนะครับ แสดงว่า มันมันจะซื้อไม่ได้ละนะครับ ก็ต้องมองโอกาสขายแทนนะครับ อันนี้ก็จะเล่นแบบกลับตัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูแรงแท่งเทียนนะครับ บางทีเรารู้แหละว่ารูปร่างแบบนี้มีลักษณะแบบไหนนะครับ เราท่องจำมาบ้าง แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปใช้ส่วนไหนของกราฟนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปใช้ จุดไหนที่มันจะเพิ่มโอกาส ไปในทิศทางที่เราคาดการไว้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ไป test แนวรับนะครับ อันนี้เราจะพูดถึงแนวต้านกับแนวรับก่อนนะครับ นะครับประมาณนี้เลยคือพอไปพอไป test กับแนวรับนะครับ เกิดรูปร่างนะครับ ลักษณะแรงขายน้อยนะครับ แล้วมีแท่งเทียนแรงซื้อมากโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ จะอาจจะเป็นโอกาสกลับตัวได้นะครับ อันนี้จะเป็นในลักษณะการเทรดแบบ Breakout นะครับที่ที่ผมจะสื่อให้ฟังนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับที่ต้องที่ต้องทำความเข้าใจกับแรงของแท่งเทียน แล้วเดี๋ยวไปดูกันในเรื่องของการกลับตัวนะครับ ไปดูกันในเรื่องของการกลับตัวอ่ะแบบนี้นะครับ แบบนี้คือลักษณะของการเทรดแบบกลับตัวนะครับอ่ะเราก็จะเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับ แบบนี้เลยเนาะโอเคนะครับ พอแรงนะครับ แท่งเทียนนะครับ เริ่มเป็นลักษณะแบบอ่อนนะครับ แรงซื้อน้อยๆนะครับ แรงซื้อประมาณนี้นะครับ หรือเกิดโดจิก็ตามแต่ไปถึงนะครับ อาจจะสร้างนะครับ แท่งเทียนที่แรงซื้อน้อยแล้วไส้ยาวๆนะครับ จังหวะแบบนี้ครับ เราเห็นแล้วว่าแรงซื้อน้อยใช่ไหม แล้วเกิดแรงขายแท่งเทียนที่มีแรงมากที่สุดเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ จะเกิดคำถามว่าอ้าวถ้าเราจะเทรดแบบกลับตัวเนี่ย เราจะต้องออกออเดอร์ตรงไหนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมชี้ให้ดูเลยว่าจุด breakout ของการกลับตัวนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ครับ ตรงที่มันเกิดแพทอ่าเกิด พี เอ เกิด พี เอ แบบนี้นะ เกิด พี เอ แบบนี้นะครับสามแท่งเนี่ย จริง ๆ มันอาจจะเกิดเป็น pattern ของเขานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมาลงลึกให้อีกทีหนึ่งนะครับ พอ breakout นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นจุดเบรกแล้วนะครับ ก็จะมีการนะครับ pull back ขึ้นไปนะครับ เราอาจจะเข้า order sell ตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้า order sell ตรงนี้ได้เลย ตรงที่มาตรงที่มีการมา retest นะครับ แล้วก็ pull back ขึ้นมาแล้วก็ไปนะครับ หรือหรือเหมือนกันครับ อาจจะรออีกหนึ่งจังหวะก็ได้นะครับ แล้วก็รอจังหวะที่มีการนะครับ pull back retest นะครับ แล้วก็เข้านะครับ จุด เอส แอล ก็เหมือนกันครับ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าตั้งแต่ตรงที่นะครับ มีการ retest แรกนะครับ เราอาจจะเข้า เราอาจจะตั้ง เอส แอล ตรงใต้อ่าตรงเหนือแนวต้านนะครับ ซึ่งมันบริบทมันเคยเป็นแนวรับใช่ไหมมันมันทำลายอ่ะเป็นแนวต้านละกันพูดผิดนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านเนาะ เพราะว่าเราเราเราพูดถึงระบบอ่าเราพูดถึงการกลับตัวนะครับ เราก็จะตั้ง เอส แอล นะครับ หรือ stop loss เนี่ยนะครับ เหนือแนวต้านนิดหน่อยนะครับ สมมุติว่าเราเข้าจังหวะที่มันเป็นแบบนี้ จังหวะ สอง ก็แล้วกันนะครับ เข้าจังหวะ สอง เราก็อาจจะขยับ เอส แอล ลงมาข้างล่างประมาณนี้นะครับเผื่อขาดเผื่อเหลือนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอ่าระยะด้วยนะครับ ส่วนนะครับในฝั่งของขาขึ้นนะครับ เหมือนกันเลยคือ เราก็ต้องมาดูแรงแท่งเทียนครับอ่าแรงเริ่มอ่อนลงนะ แล้วมาเป็นแรงที่อ่อน ที่สุดนะครับ แรงขายน้อยสุดเลย นะครับ แล้วเกิดแรงแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยที่เป็นปริมาปริมาณแรงซื้อมากที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับเบรกข้ามตรงนี้มาคำว่า breakout เนี่ยสังเกตเส้นสีแดงนะครับ เราจะนะครับอาจจะนับทั้งไส้ตรงนี้เลยก็ได้นะนะครับ ยืนราคาได้ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของการ breakout เนาะแล้ว throw back ลงไปไม่ผ่านนะครับ แล้วมีแท่งสีเขียวที่เกิดปริมาณแรงซื้อมากมาอีกหนึ่งแท่งนะครับ ก็สามารถ checklist เข้า buy ได้เลยนะครับ ส่วน stop loss ครับเหมือนเดิมครับ อาจจะตั้งอยู่ใต้ low นะครับในแนวรับนะครับ ถ้ามันไกลไปก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ถ้าเราเล่นจังหวะ สอง ก็คือรออีก หนึ่ง จังหวะที่ breakout ไปอีก หนึ่ง รอบอ่า breakout ไปอีก หนึ่ง รอบนะครับ แบบนี้เนาะนะครับ เราก็อาจจะขยับ เอส แอล ครับ อ่าขึ้นมากันตรงนี้ได้ นะครับ ตรงนี้เนาะเราก็จะรอจังหวะของการ retest แล้วก็ไปนะครับ แบบนี้นะครับเป็นเรื่องของการกลับตัว แบบนี้คือการ breakout นะครับ ตัวนี้ผมเอานำเรื่องของแท่งเทียนนะครับที่น่าจะช่วยเหลือพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มองแรงแท่งเทียนยังไม่ไม่ไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้อาจจะเพิ่มความเข้าใจให้ ได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นรูปแบบนะครับ เพียง สอง รูปแบบเท่านั้นก็คือ Breakout กับกลับตัว นะครับ Breakout ก็แท่งแรงสุดมา หนึ่ง แท่ง ที่มันมา test แนวต้านนะครับ แล้วเกิดแท่งแรงที่เบรกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น breakout ขาขึ้น ถ้า breakout ขาลง แรงแท่งใหญ่ๆนะครับ แรงแท่งใหญ่ๆ ยาวๆมาเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็เกิดแรง breakout แท่งเทียนที่มีปริมาณ volume สูงนะครับ pull back ขึ้นมาไม่ผ่านนะครับ แล้วเกิดแท่งอีกก็สามารถที่จะเข้าจังหวะ สอง ได้นะ ส่วนถ้าไม่ work คือไปไปแต่ไส้นะครับ แบบนี้เนี่ยอาจจะเกิด false break เหมือนที่เราพูดกันคลิปที่แล้ว นะครับ Reversal นะครับ เกิดแท่งเทียน ที่แรงซื้อน้อย แรงขายน้อย แล้วเกิดแท่งเทียนที่ ในลักษณะของการไป test แนวต้านนะครับ เกิดแท่งเทียนแรงซื้อแรงขายมากนะครับ อ่าประมาณนี้ ส่วนไป test แนวรับ เกิดแท่งเทียน แรงซื้อมากโผล่ขึ้นมานะครับ ก็จะเข้าใจได้ว่าอ๋อมันเริ่มที่จะกลับตัวแล้ว อ่าผมว่าน่าจะไม่งงกันเนาะโอเคครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการดูนะครับ ส่วนอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ส่วนเราไปดูตัวอย่างกันว่าอ่ามันเป็นแบบไหน นะครับ เหมือนที่เรา นะครับ เกินเกินเกินกันไปว่าตรงไหนที่มันเป็นอ่ะตรงนี้สมมุติว่าตรงนี้เราตั้งไว้เป็นแนว ต้านใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าแรงที่มาครับมันเป็นแท่งเทียนที่แรงเยอะ นะครับ ฉะนั้นก็มีการเบรกขึ้นไปอีก นะครับ ตรงนี้เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวเราหาแนวรับก่อนนะครับ หาแนวรับแล้วก็ดูว่า นะครับ ตรงไหนที่มันที่มันหลุดรับได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะดูเป็นแนวรับแนวต้านเนาะ นะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยครับแรงมันมาแบบนี้นะครับ แล้วหลุดนะครับ แต่มันก็มี เด้งขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ ไปหาโซนนะครับ อ่ะที่มันแบบเบรกลงมานะครับ แล้วก็ทุบลงไปใหม่นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นโมเมนตัมนะครับ พวกแรงแท่งเทียนตรงนี้ครับ ก็ลองนะครับหมั่นฝึกฝนนะครับ หรือว่า ลองหาเหตุผลบ่อยๆครับ ว่าเออเนี่ยมันเบรกนะนะครับไหนอันไหนหลุดเพราะอะไรอะไรแบบนี้ครับทำไมไม่หลุดอะไรแบบนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่บอกนะครับว่าอ่ะเกิดในนี้เป็นแนวรับนะครับ นี่นะลงมาติดนะครับ ติดนะครับ ติดแล้วเกิดแท่งแรงเยอะเห็นไหมครับ ลงมาปุ๊บก็อาจจะเด้งเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ลงอยู่ดีนะตรงเนี้ยแต่ว่าเราจะบอกให้ อาพูดให้ฟังนิดนึงก็คือลักษณะแบบนี้นะครับที่เกิดขึ้น นะครับ อาจจะมีเด้งนิดหน่อย แต่ว่ามันยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ ก็เลยลงแบบ ต่อเนื่องนะครับ อันนี้ยกเคสตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ จะได้แบบว่าเห็นภาพประกอบนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายลงลึกกันไปเรื่อยๆอีกหนึ่งทีนะครับวันนี้เราก็จะประมาณนี้เพราะว่าผมอยากให้คลิปมันไม่ยาวมากนะครับ จะได้เพื่อนๆจะได้แบบเออไม่ไม่ล้นนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆเนาะนะครับ ใครนะครับที่นะครับอ่านะครับตั้งติดปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็สามารถที่จะเรียนรู้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะมีนะครับ community ไว้พูดคุยนะครับ แชร์ความรู้ก็สามารถสแกนที่ คิว อาร์ หน้า หน้าหน้าหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรึกษาปัญหาเรื่องเทรดได้นะครับ แล้วก็วันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำเรื่องอะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ วันนี้ผม มิสเตอร์ บี อาร์ หรือหนุ่มแบริตต้องขอขอบคุณทุกท่านมากที่ดูคลิปจนจบ ถ้าคลิปนี้นะครับ ได้ความรู้นะครับ ถูกใจนะครับ ฝากกดหัวใจกด Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนที่ติด นะครับ ปัญหาเรื่องนี้อยู่เผื่อช่วยเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ